นะ
ไอ้จบสู้ๆทำไมลูก
นี่ แม่มันตัดผมให้ลูก
แม่ตัดกิ๊กดูไม่ได้ถามลูกเลยนะ
ถามลูกไหม
แล้วลักษณะข้างหลังเนี่ยที่แดงๆนี่เลือดนะฮะเลือดเด็กนะฮะ
หันมาหัน ไม่ใช่
อะไรนะลูก ไม่ใช่เลือดนะ ไม่ใช่เลือดนะ
คุณแม่ มันต้องเต็มๆนะกิ๊กดูแล้วก็สงครามเพลงเงินล้าน
ทำเพลงเงินล้านใช่
แม่บอกเอาตรงไหนไปให้อยู่แล้ว
กิ๊กดูกิ๊กดูปั๊บสงครามเพลงเงินล้านหัวลูกไม่พอตีหัวลูกให้แบนออก
มีคำแนะนำฮะน้องๆกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านเนี่ยผมว่าก็ไถมาอีกสัก3
ทำไมฮะ
คนฮะ
อ๋อ
หรือไม่ก็เอาคุณแม่ลงมาตัดด้วย
หัวคุณแม่คุณแม่ผมว่าไม่ต้องตัดผมดีกว่าเขียนที่หลังเขียนที่หลัง
ฮะ
แล้วเล่นคุณแม่
ครับ
จ้ะ
ไม่มีอะไรพี่
ไม่มีอะไรนะ
เชิญท่านต่อไป
เชิญท่านต่อไปนะวันนี้คุณชมพูนะฮะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองครับคุณไก่สมพลปิยพงศ์สิริสวัสดีครับคุณไก่
ครับ ก็ยังคงบอกน้องๆเหมือนเดิมนะฮะว่าสิ่งที่สำคัญที่น้องควรจะมีก็คือเรื่องของ
ว่า
inner เพราะว่าองค์การ
ฮะ
Battle โลกเขาฝากพี่มาบอกน้องๆเขาฝากมาว่า
ครับ
inner only inner only come on baby come on
เดี๋ยว เล่นอย่างนี้ให้ตัดตรงไหน
ไม่ต้องตัดเอาตรงนี้ออกไปทั้งยวงเลย
อ๋อ
นั่นแหละเอา inner ไว้เท่านั้น inner only โอเค
แต่หนูกลับห่วงยังไงไม่รู้อะ
เรื่องอะไรกัน
ดูไปที่ผู้แข่งขันสิคะเนี่ย
ทำไมฮะ
อายุอานามกันปากันไปเท่าไหร่แล้ว
ทำไมรายการเราไม่จำกัดอายุ
คนไหนคนไหนอายุเยอะคนไหนไม่มี
ที่คุณมองไปเห็นนั่นคุณยายข้างหลังนั้นไม่ได้มาแข่งนะฮะ คุณยายก็มาเชียร์นะฮะผมจะบอกให้นะฮะสู้เต็มที่น้องเชื่อพี่
ก็ ไม้สุดท้ายอะไม่ห่วงห่วงมือ battle เนี่ยแหละค่ะ
ทำไมฮะ
battle เนี่ยนะคะสำคัญมากๆเลยนะเวลาร้องเพลงในช่วง
ทำไม
battle เนี่ยดูด้วยว่าเพลงเขาต้องการสื่ออะไรนะคะเพราะฉะนั้นทำให้มันเหมาะสมกับเพลง
ครับ เอาพอดีพอดี
บางคนอาจจะทำอู้วอซะเกินไปอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ตัดคะแนนนะคะแต่ถ้าเกิดบางคนทำน้อยเกินไปเราก็ตัดคะแนน
ไม่เหมาะสม
ใช่
คุยนานเหรอ
นานมากเลยอะ
พอแล้ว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 
เหมือนที่บ้านไม่มีคนคุยด้วยไงวะ
พอแล้ว อยู่ที่บ้านไม่คอมเม
ฮะตั๊ก ที่บ้านนุ้ยไม่คุยด้วยเหรอ
เขาคุยแต่เขาไม่ได้คุยเรื่องนี้
อ๋อ
ง่วงมากเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมคุณจะทำไมเขา
ง่วงก็กลับไปนอน
เมื่อยขา เมื่อยขา
เมื่อยขาเขาเมื่อยขา
เดี๋ยวเรียกผัวหนูมาก็ได้
อ้าวหัวมาแล้วกูไปอยู่ตรงไหนอ่ะ อย่ามาทับทางพี่สิน้องอย่ามาทับทางพี่เข้าใจเปล่า
อย่าทับทางอย่าทับทาง
อ่ะพี่แอดเรียงศักดิ์นินกันครับพี่แอดสวัสดีครับ
แล้วสวัสดีครับ
รอบ16ทีนะพี่อันนี้โอ้โห
ครับก็เหมือนเป็นรอบแรกใช่ไหม
ฮะรอบแรก
หนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้าย
อันนี้เป็นความรู้จักกันครั้งแรกเลยระหว่างน้องๆกับเรากรรมการ
ใช่ครับแต่ว่าผมว่าปะทะกันแล้วน่าจะเข้มข้น
สูสีเหรอ
ครับ
อ่ะท่านสุดท้ายฮะคุณสมจิตจงจอหอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อายเจ็บอายปวดบอย่านคอที่ร้องเพลงเพราะอะไรทราบไหมครับ
ทำไมฮะ
ครั้งที่แล้วผมร้องเพลงขึ้นมาท่อนเดียวทะลุล้านเลยครับทะลุล้านเลยครับรถ 10 ล้อชนทะลุล้านผมหมดเลย
ล้านวิว
เมาหลับมั้ง อยากจะบอกน้องๆนะครับว่าวันนี้สิ่งที่เราฝึกมาเรียนมาก็ใส่ให้เต็มที่เพื่อจังหวัดของตัวเองแล้ว
ฮะ แต่ผมบอกเลยนี่เดี๋ยวดูสองจังหวัดนี้
ครับ
นี่มากิ๊กดูนี่เธอต้องรื่นเริงนะนั่งกันนั่ง
ใช่ คือ
ไม่ได้มาต่อยมวยชิงแชมป์โลกไอ้น้อง
ครับ
ก็หนูถึงบอกหนูเป็นห่วงนี่
มา
เฮ้ยอย่าเครียดอย่าเครียดมารายการเราปล่อยไปเถอะรายการไร้สาระรายการไร้สาระไอ้น้อง
ไง
ได้รางวัลรายการได้รางวัล
มีสาระ
ได้รางวัลรายการเป็นรางวัล
มีรางวัล